เรือนแพ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เพน
เจ็บแค่นี้ยังน้อยไป ถ้าเทียบกับสิ่งที่พี่ทำ
โธ่เพน พี่ทำเพื่ออนาคตของเรานะ
ถ้าพี่นึกถึงอนาคตของเรา ทำไมพี่ถึงเอาแต่แบกปัญหาไว้อยู่คนเดียวล่ะพี่แก้ว
ก็ พี่ไม่อยากเอาเรื่องที่ ทุกข์ใจ ไปทำให้เพนต้องคิดมาก
พี่แก้ว แม่เคยบอกเพนว่า คนที่เขาแต่งงานกันแล้ว เวลามีสุขก็จะสุขเป็นสองเท่า แต่พอเวลามีความทุกข์ ความทุกข์ก็จะถูกแบ่งเบาไปคนละครึ่ง เพนไม่ได้อยากจะร่วมสุขกับพี่เพียงอย่างเดียวนะจ๊ะ แต่ว่าเพนอยากร่วมทุกข์ด้วยนะพี่
เพน พี่สัญญานะ ว่า พี่จะไม่ทำอะไรแบบนี้อีก และต่อไปเนี้ย เราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะ
เพนได้แล้วพี่แก้ว <laughs> นี่ พี่แก้ว นี่ <laughs> พี่รีบเก็บของเถอะจ้าเดี๋ยวเพนออกไปรอข้างนอกนะ
เดี๋ยว ลืมของรางวัล
เอาใหญ่แล้วนะพี่แก้ว
เดี๋ยวจ้ะ อีกข้างหนึ่ง ชื่นใจ
ข้าไม่ได้รักเพน ข้าไม่ได้คบกับเพน ข้าไม่เคยคิดอะไรกับเพนเลย นี่ใช่ไหม ที่เองอยากได้ยินไอริน
คนใหญ่แก้ว มันรักเองกับข้าแค่ไหน แล้วมันเคยยอมเสี่ยงตายเพื่อเรามากี่ครั้งแล้ว คนอย่างมันเนี่ย จะหักหลังเราได้ยังไงวะ ข้า เชื่อใจมัน เองอยากรู้ไหม ว่าเพราะอะไร เพราะมันเป็นเพื่อนของเราไง
แหวนสองวงเนี่ย ข้าซื้อมาต้องนานแล้ว กะว่า จะเอาไว้ให้ข้าวงนึง แม่เองวง แต่ตอนนี้ข้าคงไม่ต้องใช้มัน เองเก็บเอาไว้ใช้งานของเองเถอะ ดวงบอกว่าไม่สมพงษ์นะไม่เป็นไร แต่จ่าเทียบ บอกว่าสมพงษ์ไว้ เองไปหากล่องมาใส่ให้มันดูสมศักดิ์ศรีลูกจ่าเทียบหน่อยนะเว้ย
เพน มีอะไรพี่ช่วยไหม
ถ้างั้นพี่แก้วเนี่ยไปเอาแป้งมาคลุกกับไก่ก็แล้วกันนะจ๊ะ
พี่รินจ๊ะ เสร็จแล้วจ้ะ
อ๋อจ้ะ
พี่แก้ว
พี่ขอโทษ เพน เดี๋ยวพี่เช็ดให้นะ
แก้ว มาช่วยข้าขยับโต๊ะหน่อยสิวะ
ได้ ตรงไหนวะ
ก็โทรทัศน์ของพี่เจนี่สิจ๊ะพี่แก้ว จะยกออกไปดูกันข้างนอก แต่ว่ามันหนักจังเลยนะจ๊ะ
ตั้งตรงนี้ก็ดีแล้วนี่หว่า จะไปยุ่งของมันทำไมวะเดี๋ยวก็พังหรอก
<laughs> ใช่ อย่าไปยุ่งกับของไอ้เจนมัน เดี๋ยวพัง
เอ้ยจะยกไหมเนี่ย
พี่ริน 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 นี่ พี่รินจะไปไหน
เดี๋ยวพี่มานะ คือพี่ ลืมของบ้านคุณวิติอ่ะ
เอาเฮ้ยลิน แล้วงานเลี้ยงข้าเหรอวะเอ็งไม่อยู่เหรอ
เออ ข้ารีบไปรีบกลับ
งั้นก็ไม่ต้องดูแล้วกันนะโทรทัศน์น่ะ ฉันกลับไปเก็บของคืนพี่เจละ
เดี๋ยวพี่ช่วยนะ
เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา